สวัสดีค่ะชูการ์เฟอร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ เฟรนช์โทส กันนะคะ เป็นเมนูขนมปังที่อร่อยอิ่มท้องแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะต้องมีขนมปังแผ่นแซนด์วิชแบบนี้ค่ะ เราจะบั้งพอให้เขาได้พับได้นะคะ ไม่ต้องให้เขาขาดออกจากกันนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็คือไส้กรอกค่ะ เราจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลย เราจะผ่าครึ่งแล้วก็ ตัดครึ่งแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นชิ้นเล็กนะคะ ถ้าใครชิ้นใหญ่ก็อาจจะแบ่ง3ก็ได้นะคะ ตามชอบเลย แฮมค่ะ จะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้เป็นแฮมหมูค่ะ แผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราจะแบ่งครึ่งค่ะ เขาจะเป็นแผ่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตัดครึ่งลงไปเลย ต่อไปก็จะเป็นชีสค่ะ ใช้เป็นเชดดาร์ชีสนะคะ จะใช้เป็นแบบแท่งกลมๆก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้เราจะใช้เป็นชนิดแผ่นนะคะ นี่ค่ะ ความจริงแล้วจะใช้ค่อยแกะนะคะ จะทำให้หยิบง่ายค่ะ เนยค่ะ ใช้เป็นเนยสดนะคะ จะใช้เป็นชนิดเค็มหรือว่าชนิดจืดก็ได้นะคะ สำหรับไส้กรอกแล้วก็แฮมเราควรที่จะนำไปลวกก่อนนะคะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ เราจะผสมกับ นมสดจืดนะคะ นมสดจืดเทลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเป็นอันขาดค่ะ ใส่เนยลงไปค่ะ ใช้แปรงทาให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอให้เขาได้มีกลิ่นหอม ให้ขนมปังไม่ติดกระทะก็พอค่ะ จากนั้นเราก็จะนำขนมปังแผ่นที่เราบ้างไว้นะคะ มาจุ่มกับไข่ค่ะ แล้วก็นำลงมาทอดบนกระทะนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆชอบไส้แบบไหนก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ เปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะ แต่ที่เราจะต้องคงไว้ก็คือขนมปังแล้วก็ชีสค่ะ เฟรนช์โทสต์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยอิ่มท้อง เหมาะสำหรับทำเป็นอาหารเช้าให้สำหรับเด็กๆ หรือว่าทุกคนภายในบ้านนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแค่เพื่อนๆมีขนมปังแล้วก็ชีสติดบ้านไว้นะคะ สำหรับไส้เราสามารถเปลี่ยนไส้เป็นไส้อื่นๆได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะ นี่ค่ะ ไส้แน่นมากๆเลยค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะ มา เดี๋ยวมาชิมกันดูค่ะ อร่อยค่ะ ได้รสชาติความกลมกล่อมเค็มอ่อนๆของชีสนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย